ในงบ เจ็ดพันห้า ถูกป่ะในงบคุณมากระทบด้วยวัสดุ
ใช้ไฟ
เฮ้ย ตัวนี้คุณคุณจะไปคนละชื่อยังห้ามมายุ่งนะ วัสดุเป็นสินทรัพย์วัสดุใช้ไฟเป็นค่าใช้จ่ายผมกำลังพูดถึงวัสดุที่เป็นสินทรัพย์คุณก็ต้องดึงตัวนี้มา ใช่เปล่าอ่า แล้วคุณรู้ไหมว่ามันจะต้องมาบวกหรือมาหักเออคุณรู้ไหม เออตั้งแต่ตรงนี้คุณรู้ได้ไงเอามาบวกอ่ะ เพราะมัน เพราะสินทรัพย์มันบวกมันเดบิตแปลว่ามันบวกถูกป่ะอันนี้ก็เหมือนกันวัสดุมันอยู่ด้านอะไรเนี่ยเครดิตแปลว่าหัก ก็สินทรัพย์ธรรมชาติมันอยู่เดบิตใช่ไหมล่ะแต่ตัวนี้มันอยู่เครดิตแปลว่าหักกัน ก็จะเหลือ สี่พันห้าร้อย ใช้ป่ะคิดคิดตามทันป่ะ คิดตามทันนะ เราต้องรู้ก่อนว่าธรรมชาติของชื่อนี้มันอยู่ด้านอะไร และไอ้ปรับปรุงเนี่ยมันมันไปอยู่ด้านเดิมของมันไหมถ้าอยู่ด้านเดิมไปบวกถ้าอยู่คนละด้านก็ไปหัก อ่ะต่อไปตัวอะไรต่อ ก็ดูในงบทดลอง ค่าเช่าล่วงหน้าใช่ไหมค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าในงบทดลองมีเท่าไหร่เก้าหมื่น มีเก้าหมื่นนะ และมันมีการกระทบค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าไหมนี่ ถูกป่ะอยู่ด้านเครดิตเอามาบวกหรือมาหัก
บวก
เฮ้ยเอาละเนี่ยปัญหาคุณจะบวกหรือหักคุณก็ต้องไปดูว่าตัวนี้มันอยู่มันเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมสินทรัพย์ต้องเดบิตถึงจะบวกธรรมชาติมันอยู่เดบิตใช่ไหมไอ้นี่อยู่ด้านอะไร เครดิตดังนั้นเอาไปหัก
โอ้
เข้าใจป่ะ หักนะ หักสามหมื่น มีอีกไหมมีมีค่ามีค่าเช่าล่วงหน้าอีกไหม ไม่มีดังนั้นเอาเก้าหมื่นหักสามหมื่นเหลือหกหมื่น เออดีเช็คเชียร์แล้ว เดี๋ยวพลาดยาว ตัวต่อไป ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้า ค่าเบี้ยประกันภัย ล่วงหน้ามีมีเท่าไหร่มีเดิมเนี้ยเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสองมีกระทบมาค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้า มีค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าไม่มีดังนั้นก็ใส่เหมือนเดิมเจ็ดหมื่นสอง ตัวต่อไป อุปกรณ์ อุปกรณ์ ผมจะไม่ไปถึงอุปกรณ์ดีกว่าผมกลัวว่าไอ้พวกนี้มันพวกหมุนเวียนไง พวกนี้มันหมุนเวียนไอ้อุปกรณ์เนี่ยตามตามโจทย์มันเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนใช่ไหมมันมีอะไรอีกไหมที่เราปรับปรุงแล้วมันมีรายการที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้นมา ถ้าดูนะสินทรัพย์หมุนเวียนเหรอ ลูกหนี้ก็กระทบแล้วอันนี้เหมือนเดิม ก็ไม่มีนะก็ไปอุปกรณ์ได้เลย อุปกรณ์อุปกรณ์เดิมมีเท่ากับล้านแปดมีกระทบอุปกรณ์ไหมฮะ มีชื่ออุปกรณ์ไหม
ไม่มี
ไม่มี ก็ใส่ล้านแปดเหมือนเดิม เฮ้ยคุณคุณคิดว่าคุณจะรู้เรื่องป่ะ คุณไม่ดูโจทย์แล้วคุณจะแกะตามเขาได้ป่ะหรือว่าคิดว่าได้ได้ก็ดีนะผมก็ไม่มีปัญหาคุณคุณต้องรู้ว่าวิธีการคิดมันคิดยังไงไง เดี๋ยวเกิดคุณไม่ดูแล้วคุณมานั่งจินตนาการรอผมถามแล้ว คุณคิดไม่ได้นะ อ่าอุปกรณ์เออสลับที่เลยดีกว่าอ่าตัวต่อไปนะฮะ
เจ้าหนี้
เจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้ เฮ้ยแปลว่าสินทรัพย์หมดแล้วในในนี้มีกระทบสินทรัพย์อีกไหม อ่ะไม่มีอ่ะเจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้ เจ้าหนี้มีกระทบไหมฮะเจ้าหนี้อันนี้ มีชื่อเจ้าหนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นก็ใส่ของเดิมใช่ไหมเจ็ดพันห้า
แล้วห้า
ฮะ อะไร
ค่า
อ๋อถูกต้อง ค่าเสื่อมราคาสมเรายังไม่ทำเลย
อืมต้องไป
นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเจ้าหนี้เจ้าหนี้มันหมวดสองนะมันมีตัวหนึ่งนี่ค่าเสื่อมสะสมอ่ะ นี่ไง
อืม
มันจะต้องมาคู่กับสินทรัพย์ถาวรไง ในงบมันไม่มีเราก็ต้องมาเพิ่มเพราะเราปรับแล้ว
อืม
ใช่ป่ะ อ่าค่าเสื่อมสะสม ของเดิมไม่มีดังนั้นก็จะมีของใหม่เลยหนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์อยู่ด้านเครดิตก็มาใส่คอลัมน์นี้
มันคืออุปกรณ์
ใช่ป่ะมันอยู่เครดิตเนี่ย
มันคิดเป็นกับอุปกรณ์ใช่ไหม
ฮะ
มันคิดกับอุปกรณ์
ตกลงมันคืออาคาร
อุปกรณ์มันเขียน
อันนี้ผมเขียนผิดอ่ะอันนี้คืออุปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
มัน อุปกรณ์
อุปกรณ์ป่ะ
ใช่ไหม
มันไม่มีอาคารมันมีแต่อุปกรณ์อย่างเดียว
อุปกรณ์
อุปกรณ์ อืม คุณว่าผมลืมอะไรตัวหนึ่ง เห็นไหมกระโดดข้ามขนาดผมเขียนผมยังกระโดดข้ามเลยไหนใครตอบได้บ้างผมกระโดดอะไรไปตัว ถ้าอุปกรณ์มาพร้อมค่าเสื่อมสะสมและอะไรมาพร้อมกับอะไรตัวหนึ่งที่มันมาคู่กัน
วัสดุ
ไม่ใช่วัสดุมากับวัสดุใช้ไปอยู่คนละหมวดอยู่แล้ว นี่ไง
ลูกหนี้
ลูกหนี้มาพร้อมกับอะไร
รายได้รายได้ สงสัยจะศูนย์
ค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ใช่ไหม
มันไม่มี
ผมหลุดไป
ไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
เออว่ะโจทย์ไม่ได้ให้ปักให้ตั้งนะ
ใช่ไม่มี
โจทย์ไม่ได้ตั้ง อ่ะโจทย์ไม่ตั้งก็แปลว่ามันไม่มีถูกแล้วอ่ะโอเค คือถ้าเกิดโจทย์ให้ตั้งต้องมีแทรกเข้ามานะอ่ะมันไม่มีอ่ะลืมลืมอ่ะ อ่ะต่อไปเจ้าหนี้นะเจ้าหนี้ นึกว่ามองข้ามเห็นดูเฉลยอยู่เนี่ย อ่ะเจ้าหนี้เจ้าหนี้ไม่มีปรับก็ใส่เหมือนเดิม เจ็ดพันห้าร้อย
เอ่อค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนี่คือมาคิดหลังจากปรับแล้วหรือยังไม่ปรับ
ต้องปรับแล้วเนี่ยตัวนี้มันต้องปรับก่อนอยู่แล้ว
ไม่ไอตัวค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนะ
ไม่มีนี่
ถ้าสมมติว่ามี มันจะต้องปรับให้เรียบร้อยก่อนหรือว่า
ใช่ต้องปรับเรียบร้อยก่อนเนี่ยทุกอย่างต้องเรียบร้อยหมดแล้วถึงจะมาใส่นี้แล้ว
ถึงจะมา
ก็ไอตัวนี้ไงเป็นตัวเพิ่มให้มันเรียบร้อย และตัวนี้ก็คือหลังจากกระทบกันแล้ว อ่ะตัวไหนต่อ รายได้ ค่าบริการรับล่วงหน้า รายได้บริการรับล่วงหน้าเนี่ยในงบประมาณมันเท่าไหร่ฮะหกหมื่นใช่ไหม หกหมื่นมันอยู่ด้านเครดิต แล้วมันมีกระทบด้วยไหมเนี่ยรายได้ค่าบริการรับล่วงหน้า
มี ลบออกไปสองจุดเจ็ดห้าศูนย์
นี่ป่ะ ทำไมรู้ว่าลบอ่ะ
เดบิตมันเป็นเดบิต
เพราะธรรมชาตินี่มันอยู่เครดิตใช่ไหมแต่นี่มันมาอยู่เดบิตก็ต้องลบกัน ลบสองเจ็ดเจ็ด
นะ ไม่มีเลยเดี๋ยวเอา
ห้าศูนย์ เหลือเท่าไหร่หกหมื่นลบ เหลือเท่าไหร่
สี่พันห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย อ่ะ มีไหม
คิดเลขถูกไหมวะ
รายได้ล่วงหน้าแล้วต่อไปอะไรฮะเงินปันผลค้างจ่าย เงินผลค้างจ่ายมีปะ เงินปันผล ค้างจ่าย เงินผลค้างจ่ายไม่มีกระทบเลยก็ใส่เหมือนเดิมใช่ป่ะ หมื่นห้า ต่อไปอะไรฮะ
ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย
ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย มีกระทบไหมฮะ
ไม่มี
ก็ใส่เท่าเดิมใช่ไหม เท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ
เอ๊ะ รายได้
ต่อไปตั๋วเงินจ่ายฮะ
รับล่วงหน้าคิดผิด
อ้าว รายได้ล่วงหน้าทำไมอ่ะ
ใช่ผมบอกผิดไปมันเป็นสามสองสองห้าศูนย์
เอาเลย รายได้ เดี๋ยวก่อนคุณบอกอะไรผมผิดรายได้รับล่วงหน้าตอน
ใช่ มันเป็นหกหมื่น
ตอนเดิมมีหกหมื่นนะ
ใช่ลบออกสองจุดเจ็ดห้าศูนย์
แล้วผมก็ไปลบออก
สองจุดเจ็ดห้าศูนย์
สองจุดเจ็ดห้าศูนย์นะ
จะได้เป็นสามสองสองห้าศูนย์
จะได้กับอะไรนะ
สามสองสองห้าศูนย์ผมบอกผิด
ไม่ใช่สี่พันห้า
ไม่ใช่ เออต้องลบไปครับผมลืมศูนย์ไปตัว
สามสองสองห้าศูนย์ ใช่ป่ะ แล้วมันลบกันต้องได้สามสองสองมันจะไม่ได้เจ็ดพันห้าได้ไงนะ โอ้โหนี่ พลาดไม่ได้แล้วนะมันต้องแบบใจต้องจดจ่ออ่ะถ้าหากว่าจ่ายแล้วอะไรต่อฮะ
หนักไม่
ตั๋วเงินจ่าย
ตั๋วเงินจ่ายกระทบไหม
ไม่
ไม่กระทบเพราะว่ามันตั๋วเงินจ่ายเราไปคำนวณดอกเบี้ยมันไม่เกี่ยวนะ ก็คือตั๋วเงินจ่ายต่อ
หุ้นสามัญ
เจ็ดแสนห้า ต่อไป อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปหุ้นสามัญหมวดสามนะมันมีหนี้สินที่เรายังไม่ได้เอามาอีกไหมมี คุณจะไปหมวดสามหุ้นสามัญใช่ไหมคุณต้องให้จบหมวดสองก่อนว่า ตรงนี้มันคุณเอามาจากงบทดลองแล้วแต่ว่าปรับปรุงมันมีหนี้สินอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมานี่ไง ดอกเบี้ยค้างจ่าย คุณต้องมาแทรกก่อนที่จะไปหมวดสามใช่ไหม งั้นผมแทรกเลยนะ ดอกเบี้ย ค้างจ่าย ตามนี้ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มีอะไรอีก
หมดเลย
นี่ไง
เหลือ
หนี้สินป่ะ
อ่า
อ่าหนี้สินเงินค้างจ่าย
กับภาษีค้างจ่าย
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์
ภาษี
แล้วก็ภาษีค้างจ่ายอีก ภาษีค้างจ่าย สามสี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะหมดหมดหมดสองแล้วใช่ไหมก็ไปหมวดสามเลยฮะในงบทดลองก็คือ
หุ้นสามัญ
หุ้นสามัญ หุ้นสามัญก็คือบัญชีทุนเนี่ยนะ หุ้นสามัญมีกระทบไหมไม่มีนะก็เอาแบบจบได้เลย หุ้นสามัญล้านห้า จริงๆยังไม่ควรเอาหุ้นสามัญมาพูดเลยนะในโจทย์พวกนี้เพราะว่าคุณยังเรียนเรื่องเจ้าของกิจการ ส่วนตัวอยู่เลย อ่ะหุ้นสามัญแล้วในโจทย์มีอะไรฮะเงินปันผลจ่าย เงินปันผลจ่าย เขาอยู่ในบัญชี หมวดที่สามก็ใส่ตามเขานะฮะหมื่นห้า หมดหมวดที่สามแล้ว ต่อไปจะเป็นหมวดที่สี่หมวดที่สี่ตามโจทย์นี่มีรายได้รับทำบัญชีใช่ไหมอ่ะก็ใส่รายได้ ทำบัญชี รายได้ทำบัญชีในโจทย์เนี่ยมีอยู่เท่ากับสองแปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ มีกระทบไหม
มี
รายได้ทำบัญชีเนี่ย
รายได้ ข้างล่าง
นี่เหรอ
อ่ะ
อันนี้ทำบัญชีป่ะ ไอ้สองเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์มันรายได้ทำอะไร ทำบัญชีอ่ะรายได้ทำบัญชีนะเอาไปบวกไปหักเนี่ย
เอาไป บวก
คุณรู้ได้ไงไปบวก
รายได้รายได้บัญชีดิ
เออโอเคเยี่ยม มีอีกไหม
ไม่มี
เนี่ย
อ๋อ
ไอ้คุณโกหกผมนะเนี่ย <laughs> นี่ใช่ป่ะไอ้ตัวนี้รายได้อะไรเนี่ยหนึ่งสองห้าศูนย์ก็ทำบัญชีป่ะ
ครับ
ทำบัญชีเอาไปบวกไปหัก
ไปบวกครับ
เออบวก หนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์ก็อ่ะเอามาละ เป็นเท่าไหร่ฮะ สามตัวห้ามบวกผิดนะ สามตัวเนี้ย
สาม สามแสนสองหมื่นสี่พัน
สามแสนสองหมื่นสี่พันคุณรู้ว่าเวลาที่คุณ ไม่